สวัสดีครับพบกับช่องตองแปดนะครับวันนี้ จะพามาถ่ายน้ำไก่นะครับเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนยาไก่นะครับจะมาแนะนำ ตัวยา ที่จะ ช่วยให้ไก่ ไก่ ไก่บ้านนะสำหรับคนที่เลี้ยงไก่บ้านหรือว่า ไก่ชนนะครับก็ให้มัน ปลอดภัยจากโรคหวัดนะครับโรคหวัดโรคหวัดที่มัน โรคหวัดหรือโรคไก่ตายห่านะ ที่เป็นแล้วมันก็จะลามกันต่อๆไปนะครับ ต่อไปเรื่อยๆมันก็จะตายตายตายผมจะมีตัวยาอยู่ตัวหนึ่งนะครับนี่ที่ผมถืออยู่นี่นะนี่ที่ผมถืออยู่ ตัวนี้ผมใช้ประจำนะผมเลี้ยงไก่ ผมเลี้ยงไก่ไก่บ้านนะไก่บ้านไส้ง่อนนะครับไส้ง่อน เอ่อเลี้ยงส่งเขานะก็จะมีคนมารับถึงที่นะครับถ้ามารับถึงที่ก็ โลละแปดสิบมั่งนะหรือไม่ก็ถ้าทำให้ด้วยก็จะเป็นโลละร้อยยี่สิบนะแต่ผมส่วนมากผมจะส่ง เขาก็จะคงเขาคงจะมีตลาดส่งส่วนมากเขาจะไปส่งที่อะไรนะ อะไรเขาเรียกอะไรนะแถวชายแดนนะผมก็ไม่รู้อะจำไม่ได้ ชื่ออะไร นั่นแหละครับนะ คราวนี้ผมจะมาบอกตัวยาที่ใช้แล้วเนี่ยที่ผมถืออยู่เนี่ยนะใช้แล้วมันได้ผล ค่อนข้างจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะผมเลี้ยงมา ตั้งแต่ผมมาอยู่ที่นี่ก็สิบ สิบปีนะผมก็เลี้ยงมาตลอด ไก่บริเวณรอบ บ้านผมนะที่แต่ละบ้านที่เขาเลี้ยงตายนะครับส่วนมากเป็นหวัดตายไก่ตายห่าเป็นตายแต่บ้านผมบ้านเดียวนะที่ไม่เคยตายและก็ถึงจะเป็นแต่ไม่ตายนะครับเพราะว่าตัวยาตัวนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำ นะครับ ยาตัวนี้ที่ผมถือเนี่ยก็คือยา เป็นเป็นยาชนิดผงนะเป็นยาชนิดผงหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนี่แหละครับนะ ก็ไปบอกเขาเป็นยาไก่ยาเป็นยาผง นะครับมันจะแก้ได้ทั้งโรคเอ่อ ซี อาร์ ดี นะครับแล้วก็โรคหวัดธรรมดาแล้วก็โรคหวัดหน้าบวมนะครับในไก่แล้วก็ ข้อบวมของไก่แล้วก็การติดเชื้อใน ระบบทางเดินหายใจนะครับที่เวลาไก่เป็นแล้วมันจะคลอกแคลกคลอกแคลกคลอกแคลกในเวลามันตอนมันหายใจนะเราจะได้ยินนะอันนั้นคือระบบทางเดินของมันขัดเอ่อมันติดติดเชื้อนะในระบบ แล้ว เนี่ยครับผมจะมาแนะนำ คือตัวยาตัวนี้ครับ คือ มันจะเป็นซองสีเขียวแบบนี้นะเห็นไหมครับ มันจะเป็นซองสีเขียวแบบนี้ ส่วนใหญ่แล้วคนจะมาแก้ที่เอ่อปลายเหตุนะไม่ใช่แก้ที่ต้นเหตุหมายถึงว่า หมายถึงว่าเมื่อมันเป็นแล้วนะเราถึงจะมาซื้อยาตัวนี้หรือเราถึงจะมาเมื่อมันเป็นเมื่อมันระบาดแล้วเราถึงจะมาซื้อยาเราถึงจะมา สกัดมันนะหรือว่าเราถึงจะมา ให้ยามันอันนั้นมันมันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุ ยากครับยาก เพราะว่าไม่ว่าคนไม่ว่าไก่สัตว์ชนิดใดแล้วแต่ครับ มันต้องมีภูมิต้านทานมาก่อนนะมันต้องมีภูมิต้านทานมาก่อนก็เหมือนกับ คนเรานี่แหละเกิดมาเราก็ต้องฉีดวัคซีนนะป้องกันภูมิต้านทานโรคบาดทะยักโรคโปลิโอแล้วก็ต้องมีภูมิต้านทานมาก่อนนะครับไม่ใช่ว่าจะมาเป็นแล้วพึ่งแล้วถึงจะมา รักษานะมันก็จะไม่หายไอ้ยาตัวนี้นะครับนี่มันจะเป็นซองสีเขียวแบบนี้ครับ ตอนนี้ตกอยู่ซองละสามสิบห้าบาทนะก็คือเราจะผสมทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งที่เราถ่ายน้ำให้ไก่ให้เป็ดนะใช้ได้ในเป็ดด้วยนะครับเป็ดก็ใช้ได้นะครับเป็ดก็เป็ดก็ใช้ได้นะครับไก่ก็ใช้ได้ยกเว้นไก่ไข่นะครับไม่แนะนำให้ใช้ในไก่ไข่นะเพราะไก่ไข่นี่มันจะทำให้ ไม่ไข่นะไก่พันไข่มันจะไม่ไข่นะถ้าถ้ากินยาตัวนี้ไปนะ นะครับเราก็ผสมน้ำแล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าเราจะ มีแอ่งน้ำปกติผมก็ใช้ ผสมเท่าไหร่ก็ได้นะครับแล้วแต่ ก็คือ แล้วแต่คือเราจะไม่ผสมครั้งเดียวจบนะครับเราจะผสม แบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็พอถึงเวลาสามวันสี่วัน ถ้ารู้สึกว่าน้ำมันเสียนะหรือว่าอะไรเราก็ถ่ายใหม่แล้วก็ผสมใหม่ ทำแบบนี้ ให้เป็นประจำนะครับให้เป็นประจำปกติผมก็จะมีอะไรอะไรนะที่ใส่น้ำไก่นะที่เขาตามที่เขาใส่น้ำไก่สำเร็จรูปนะแต่ผมไม่ได้ใส่ผมจะแยกๆไปตามจุดมีอยู่สามจุดแต่อันนี้มันจะเป็นตรงนี้มันจะเป็นแหล่งที่ไก่ ชอบมากินนะไก่ที่ชอบมากินจะรู้ว่าน้ำอยู่ตรงนี้ผมก็จะผสมผมจะเลย ใช้อ่างใหญ่หน่อยนะปกติผมก็จะมีสำหรับไก่เล็ก นะสำหรับไก่เล็กสำหรับไก่แม่แยกๆกันตามจุดนะ นะครับ ถ้าทำแบบนี้ได้นะครับทำแบบนี้ได้แล้วตัวยาตัวนี้เห็นผลร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมว่าเรา อย่าไปแก้ที่ปลายเหตุเราต้องเริ่ม สร้างภูมิคุ้มกันให้กับไก่ให้กับสัตว์ที่เราเลี้ยงก่อนครับไม่ว่าจะเป็นเป็ดไม่ว่าจะเป็นไก่นะครับ เพราะว่าเมื่อถึงเวลามันเป็นอยู่แล้วครับหวัดนะไข้หวัดไข้หวัดไข้ไก่ตายห่าหรือไก่เหงาอะไรแบบนี้นะมันเป็นอยู่แล้วแต่ ถ้าเรามียาตัวนี้ให้มันกินสม่ำเสมอไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงฤดูกาลที่มันเป็นไม่จำเป็นต้องรอให้มันถึง ช่วงเวลาที่มันระบาด นะครับเราให้มันกิน ได้ทุกเวลาทุกวันนะครับก็คือหมายถึงว่า เมื่อเราเปลี่ยนน้ำเราก็ถ่ายแล้วก็ผสมอีกเมื่อเราเปลี่ยนน้ำเราก็ผสมอีกทำอย่างเงี้ยให้มันเป็น ตลอดนะครับตลอดตลอดเวลาที่เรายังเลี้ยงไก่นะครับยังเลี้ยงไก่ยังเลี้ยงไก่บ้านยังเลี้ยงไก่พันเนื้อที่เราเลี้ยงปล่อยนะครับ จะช่วยได้เยอะนะครับเยอะนะครับเพราะว่า ผมจะใช้ตัวนี้แต่คนมีคนถามนะมีคนถามว่า ทำไมบ้านผมไก่ไม่ตายห่าทำไมบ้านผมไก่ไม่เป็น โรคติดเชื้อหมายถึงว่าไก่ไม่เป็นแบบโรคที่มันหายใจลำบากอะไรแบบนี้นะ ผมก็บอกให้ผมก็บอกให้เขาใช้ยาตัวนี้แต่ส่วนใหญ่แล้ว เขาจะใช้เมื่อเป็นแล้วนะเมื่อมันระบาดแล้วมันไม่ได้ผลนะมันไม่ได้ผลต้องใช้เริ่ม นับหนึ่งเริ่มไปเรื่อยๆครับเริ่มตั้งแต่มันยังไม่ระบาดไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนใช้ให้มันได้ตลอดนะครับตัวยาตัวนี้นะครับ ตัวยาตัวนี้นะครับที่จะ ใช้ได้นะเหมาะสำหรับ คนที่จะเลี้ยงไก่เอาไว้กินเองนะครับ หรือว่าเอาเลี้ยงไก่ เอ่อเอาไว้ ส่งตามตลาดอะไรก็แล้วแต่ครับ คือไก่พื้นบ้านใช้ได้หมดครับ ยกเว้นนะครับ ยกเว้นมีข้อยกเว้นคือไก่ไข่นะครับ ไก่ไข่ไก่พันไข่ไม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 ่แนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ การออกไข่น้อยลงนะครับ น้อยลงนะครับ แล้วก็ใบมันจะเล็กลงนะ นะครับ จากที่ผมศึกษามาแล้วครับ ยาตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ตัวเดียว อยู่เลยครับนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ นะครับสำหรับคนที่ เอ่อยังคิดไม่ออกว่าจะใช้ยาตัวไหนนะ เพราะเราเลี้ยงไก่พอถึงฤดูมันมันก็จะ เหงานะ มันก็จะหงอย มันก็จะตายไปตายไปนะครับ ใช้ยาตัวที่ผมให้ดูนะครับนะ ผสมกับน้ำต้องใช้เป็นประจำนะครับ ไม่ใช่ว่าเมื่อเกิดแล้วถึงใช้หรือว่าใช้บ้างไม่ใช้มากนะ คือให้ใช้เป็นประจำนะครับ เหมือนกับเรากินข้าวนะครับ แล้วมันก็เรากินข้าวเราก็ต้องกินประจำนะ เรากินน้ำเราก็ต้องกินประจำ อันนี้ยาเราก็สร้างภูมิต้านทานให้มันครับ เมื่อมันมีเมื่อมันมีภูมิต้านทานแล้ว เมื่อโรคระบาดเกิด หรือว่าไก่อีกบ้านบ้านคนอื่นนะครับ บ้านคนอื่น มาติดมาเป็นแล้วมามามาเออมาใกล้ชิดกับไก่ของเรานะครับ ของเรามีภูมิต้านทานครับ มันก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปทำร้ายระบบ ร่างกายของไก่เราได้นะ โอเคนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องตองแปดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ นี่แหละครับไก่ที่ผมเลี้ยงไว้นะ พอดีมันมันเหลือจากที่ผมเพิ่งส่งออกไปนะ เขาเพิ่งมารับไป ก็เกือบสี่สิบตัวนะครับนะเขามารับไปนะครับโลละแปดสิบนะครับ มารับถึงที่นะถึงบ้านนะ อันนี้มันเหลือนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ไก่ไก่ผมส่วนใหญ่แล้วจะเลี้ยงเป็นไก่พันธุ์ไส้ง่อนนะครับ หรือว่า บ้านเราเรียกคอลอกนะไอ้คอลอกนะครับ ไก่ พันธุ์นี้มันจะมีดีอยู่คือ โครงร่างของมันจะใหญ่นะครับ แล้วก็ทนต่อโรคนะครับ แล้วก็น้ำหนักนี่ จะดีกว่าไก่ บ้านทั่วๆไปนะครับ เมื่อเราเอามาลอง ชั่งน้ำหนัก ตอนที่พวกมันได้อายุประมาณหนึ่งเดือนนะครับ น้ำหนักมันจะต่างกันกับไก่ที่ไม่ใช่ คอลอกนะครับ หรือว่าไม่ใช่ไส้งอน น้ำหนัก น้ำหนักเขาจะดีกว่ากันถึงสามขีดนะครับ สามขีดนะครับ ก็ อย่างผมนี่พ่อเราผมจะเอาไว้เป็น ง่อนนะ พ่อพันธุ์นะก็เป็นง่อน แม่แม่พันธุ์ก็เป็นง่อนนะครับ แต่ว่าง่อนแม่พันธุ์นั้นจะเป็นง่อนผสมไก่ตะเภาบ้านนะ ก็คืออาจจะ ตัวป้อมๆนะ ไม่ใหญ่เหมือนพ่อพันธุ์นะครับ แต่ว่าพอให้ลูกมาก็จะเป็น ง่อนส่วนใหญ่นะครับ ผมว่าสิบไข่นี่ก็จะได้ง่อนถึงเจ็ดไข่นะครับ สิบไข่นี่ฟักออกมาจะได้ง่อนถึงเจ็ดตัวนะ ก็คือถ้าตัวไหนที่มันไม่ใช่ไส้ง่อนมันออกมา เอ่อคือเป็นไก่ธรรมดาไก่ตะเภาธรรมดาที่ไม่ใช่คอลอกนะน้ำหนักเขาก็จะเบานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเมียตัวผู้น้ำหนักเขาก็จะเบากว่า ไอ้พวกคอลอกไอ้พวกไซง่อนนะ นี่แหละครับที่ผมผมผมเลี้ยงนะครับผมเลี้ยงแล้วตอนนี้ตลาดนะครับตลาด เอ่อถ้ามารับ รับตัวเป็นๆมารับถึงบ้านนี่จะให้โลละแปดสิบครับโลละแปดสิบ แต่ถ้าเราขายตามบ้านก็จะกิโลละ ร้อยยี่สิบนะครับร้อยยี่สิบแต่ถ้าเราทำให้ด้วยก็ตกถึงกิโลละร้อยห้าสิบนะครับถ้าหมายถึงว่าเราทำสำเร็จให้เขาเลยนะ แต่ถ้าเขามารับถึงบ้านก็คือเรา เอาไก่เป็นๆให้เขาเขามารับแล้วเขาไปขายที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเขาจะเหมาให้กิโลละแปดสิบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเมียตัวผู้นะครับ แต่ตัวเมียนะครับตัวเมียนั้น ตัวเมียเรา เรานะครับเราคนเลี้ยงนะครับเราจะต้อง ปล่อยตัวเมียต้องให้ได้ น้ำหนัก เอ่อ ห้าขีดถึงเจ็ดขีดนะครับเจ็ดขีดนะครับให้เจ็ดขีดขึ้นไปนะครับตัวเมียนะครับสำหรับตัวเมียเราถึงจะ เอ่อเราถึงจะได้ค่า เอ่อข้าวค่า ยาคืนนะครับนะก็คือเราก็ไม่ได้เลี้ยงว่าเป็น เราก็ไม่ได้เลี้ยงว่าจะต้องส่งออกหรือว่าจะต้องขายอย่างเดียวนะเราก็เลี้ยงไว้กินอันนี้ของผมผมเลี้ยงไว้กินนะอันนี้ผมเลี้ยงไว้กินพอมันเหลือพอมันแผ่ลูกแผ่หลานมากคือกินไม่ทันนะครับกินไม่ทันนะครับก็เลยผมก็ก็ ก็โทรไปให้เขามาเอานะ ก็คือแต่ถ้าเราจะขายนะเราก็ต้องขายให้ได้ตัวเมียนะต้องได้เจ็ดขีดขึ้นนะครับแต่ส่วนใหญ่ เขาก็ จะมารับประมาณนี้ครับน้ำหนักประมาณนี้ แต่บางเจ้าเขาฉลาดนะครับบางคนบางคนนะครับพ่อค้าบางคนหัวใสนะครับฉลาดมารับไปเลี้ยงเองต่อจากเรา เอ่อสามขีดห้าขีดเนี่ยครับสามขีดครึ่งโลนะครับ อันนี้เราขาดทุนนะครับเราขาดทุนเราจะไม่ได้อะไรเลยนะครับเราจะไม่ได้ค่าข้าวค่ายาเลยนะครับนะ ก็คือ ถ้าจะปล่อยไก่นะครับถ้าจะขายไก่นะครับ ขอแนะนำว่าต้อง ขายให้ได้น้ำหนักเจ็ดขีดขึ้นไปนะครับ แต่ส่วนสำหรับไก่ตัวผู้นะไก่ตัวผู้เขาจะไม่นิยมรับซื้อนะครับอาจจะรับซื้อแต่ก็น้ำหนักจะต้องไม่เกินหนึ่งกิโลนะครับ ถ้าน้ำหนักเกินหนึ่งกิโลนี่ส่วนใหญ่แล้วหนึ่งกิโลอาจจะเกินขีดสองขีดได้นะครับแต่หลังถ้าเกินเลยไปขีดสามขีดสี่ เอ่อกิโลกิโลสามกิโลสี่นี่เขาไม่รับนะครับส่วนใหญ่ก็คือไม่เกิน น้ำหนักจะต้องไม่เกินหนึ่งกิโลนะครับสำหรับ ไก่ตัวผู้นะ นะครับผมก็ เลี้ยงมา หลายปีแล้วนะหลายปีแล้วก็ อันไหนที่กินผมก็กินอันไหนที่ตัวไหนที่กินผมก็กินตัวไหนที่เอ่อ จำหน่ายก็จำหน่ายก็คือเลี้ยง แบบเอาไว้กินนะครับส่วนใหญ่ก็จะเอาไว้กินนะเอาไว้กินก็ ไม่ค่อยให้ได้ฟักหมดครับส่วนไข่ไข่ก็เหมือนกันนะเพราะว่าอย่างนี้ก็เห็นอย่างที่เห็นไหมครับเห็นไหมครับแม่นี้ให้ลูกถึงสิบตัวนะครับนะแม่นี้ ไอไอตัวนี้นะง่อนไส้ง่อนตัวเมียตัวนี้นะให้ให้ลูกถึงสิบตัวนะครับความดกของมันนะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะไข่ถึงสิบห้าสิบเจ็ดสิบแปดใบด้วยนะครับนะ แล้วไก่ไส้ง่อนจะเป็นไก่ที่ทนต่อโรคนะเพราะว่าผมเคยลองมาหมดแล้วนะผมเคยเอามาเลี้ยงตอนแรกคือตอนนั้นยังไม่มีตัวยาเสริมนะ ยังไม่มีตัวยาเสริมผมก็มาเลี้ยงพอถึงฤดูตายห่านะฤดูตายห่าฤดูเป็นหวัดนะ ไก่ตายหมดแล้วครับแต่เหลือง่อนนะครับเหลือง่อนอยู่ตอนนั้นผมเหลือง่อนอยู่ประมาณห้าหรือหก ตัวนี่แหละห้าตัวนี่แหละครับนะผมก็เออผมก็เลยมาคิดว่า ไก่ไส้ง่อนนี่มันน่าจะมีความทนทานต่อโรคนะเพราะว่าไก่ สายพันธุ์พื้นบ้านธรรมดามันตายหมดนะผมก็เลย ตัดสินใจเออเอาไก่ไส้ง่อนมาเลี้ยงนะครับ นะครับแล้วก็เราเวลาเราเลี้ยงนี่เลี้ยง เราจะไม่เลี้ยงแบบปิดนะครับเราจะเลี้ยงแบบปล่อยตามธรรมชาตินะครับก็อาจจะมีจับขังมั่งเมื่อถึงเวลาที่เขาจะมารับก่อนสักสิบห้าวันเนี่ยเราก็จะจับขังแต่ในระยะเวลาสิบห้าวันนะครับเราก็จะ ในระยะเวลาสิบห้าวันเราก็มีปล่อยอยู่ปล่อยก็คือปล่อยสามวันปล่อยสี่วันปล่อยแบบนี้ครับนะแล้วเราก็จับขังเพราะว่าเราก็ต้องมีช่วงเวลาของการอัดอาหาร นะอัดอาหารอัดอาหารเพิ่มน้ำหนักด้วยนะเพราะไม่งั้นเราก็จะขาดทุนนะครับถ้าเราปล่อยไปตามธรรมชาตินะ แต่คุณภาพของเนื้อไก่มันก็จะเป็นเนื้อไก่แบบบ้านๆนะครับ ตลาดเขาก็รู้อีกนะครับว่า เนื้อไก่แบบ ขังคือเลี้ยงเลี้ยงอาหารอ่ะเขารู้นะครับเขาไม่รับนะครับเขาตีกลับเลยนะเขาไม่รับเลยนะพ่อค้าที่มารับเราเอาไปส่ง พ่อค้าใหญ่ๆเขาก็ตีกลับนะครับเขาก็จะให้กลับมามาปล่อยนะครับมาเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับเพราะว่าพ่อค้าเขารู้นะครับรสชาติแล้วก็ เนื้อนะครับมันจะเละกว่ากันแล้วมันจะไม่แน่นเหมือนไก่บ้านนะครับ นะครับสรุปก็คืออยากจะให้ถ้าหากคนที่อยากเลี้ยงไก่บ้านนะครับก็อยากจะให้เลี้ยงสายพันธุ์ไส้ง่อนหรือคอลอกนะครับ เพราะมันโตไวนะครับทนต่อโรคนะครับและน้ำหนักก็ดีด้วยนะครับ ส่วนตัวยาที่ ได้บอกไว้ในคลิปก็เป็นตัวยาที่หาซื้อได้ง่ายนะครับหาซื้อได้ง่ายเหมาะสำหรับ คนที่เลี้ยงสัตว์แบบเกษตรพอเพียงนะครับเลี้ยงไก่แบบเกษตรพอเพียงนะครับไม่ได้ถึงเลี้ยงกับเป็นฟาร์มใหญ่นะครับคือไม่จำเป็นต้องไป เอาวัคซีนมาปักอกมันนะครับนะมันก็จะลดต้นทุนนะครับ แล้วก็ไม่มีพิษต่อคนด้วยนะไม่มีพิษต่อคนบริโภคด้วยนะครับ ครับส่วนอีกเรื่องก็คือการลองผิดลองถูกนะครับ เพราะสิ่งที่เราลองผิดลองถูกไปนะครับมันอาจจะเป็น เอ่อเป็นครูที่ดีที่สุดสำหรับเราก็ได้นะครับก็ลองลองกันดูนะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันคลิปหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้กับช่องตองแปดด้วยนะครับสวัสดีครับ